สวัสดีครับ อะไรวะแก๊ก ไปนู่นแล้วอ๋อ ตัวไดโนเสาร์ อาจารย์กูขึ้นไปนู้นโอ้โหร้อนมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ร้อนเนี่ย นั่นอาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ
เลยไปแล้วเร็วจัง
เดินก็เลยขึ้นไปแล้วครับเร็วมาก นี่นะครับท่านผู้ชม แต่เราไม่เคยหวั่น แกกแกกเลยครับอาจารย์ผม
ไปแล้ว
ลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ หลังคาบ้านเขาไว้ก่อนนะ
หลังคาห้องน้ำ
อ๋อหลังคาห้องน้ำครับท่านผู้ชม
บ้านอยู่นู้น ไม่ได้ถ้าไม่ซ่อมเขาอีกยุ่งเลย
ยุ่งเลย
<laughs> ไม่ซ่อมให้ FC ยุ่งอีก
โอ้อาจารย์มีถอยตัวด้วยครับดุดดุดดุดด้วยโอ้โหท่านผู้ชม
แล้วเอาแล้วอึด
ครับจะขาดแล้วครับ
ฮึด ฮึดฮึดโอ้
ขาดแล้วครับท่านผู้ชม้
แล ว
น้ำนี่กระจายกระจุยขึ้นมาเลยครับ
แหมก็เด่น
ไหนกระเด็นขึ้นมาสุดตัว
มีอีกเหรอ หัวได้อีก
ตุบตุบตุบเลยครับ
โอ้ โอ้
เป็นไงครับ
ต่อเนี้ยโอ้โหต่อเนี้ย
ห้องน้ำไว้ก่อนจาน
<laughs> หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับท่านผู้ชม
นี่เรียบร้อย
ครับเสียบมีดผิดเสียบมีดถูกครับ มาแล้วครับอาจารย์ก็จะถอยตัวลงมาแล้วนะครับ
ถอยหน้าลงมาได้ไหมครับ
ได้ครับ อาจารย์ต้องไปทำหน้าใหม่อีก
<laughs> ต้องศัลยกรรมใหม่เลย
ต้องไปถึงเกานู่นเกาหลีเลยครับ
<laughs> โอ้
ต้องไปดึงหน้าใหม่ครับจมูกจมูกก็ต้อง
เอียงเลยเหรอ
ไปดึงใหม่เลยครับ อาจารย์เราก็ลงมาแล้วนะครับ สวัสดียามบ่ายๆ ท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่นะครับ ร้อนๆอาจารย์เขามีอะไรทำเขาเลยต้องขึ้นต้นมะพร้าวดู นี่ครับท่านผู้ชม อาจารย์เราก็ลงมาแล้วครับ อาจารย์ร้องโอยโดนอะไรก็แล้วครับ
อะไรเปี้ยนเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
แหมต้องวิวใช่เหรอ
ฮะ
ต้องวิวใช่เหรอ
ใช่ครับถ่ายครับถ่าย สวัสดีครับ นี่ครับ FC มาด้วยนะครับนี่ FC ยืนเยอะเลยนี่ครับ FC ที่สวนนะ FC ครับนี่ครับ
ว่าตัวที่แล้วเก็บไม่หมดเลยมะพร้าวร่องไว้อันหนึ่งไง
สวัสดีครับ FC อ้าว
เนี่ยตรงนั้นน่ะที่วางนั่นแหละ
CFC ก็มานะครับสวัสดีครับ ลงตรงไหนเจ๊
นี่แหละต้นนี้แหละ
เหรอ
ใช่เขาบอกไอ้นั้นมาก่อนมันมีอะไรมีแม่มีอะไร
สวัสดีครับ